สวัสดีครับ เจอกันในคลิปแล้ว คืนนี้ <laughs> สำหรับเมนูวันนี้ผมจะมาโชว์ คั่วลาบเป็นลาบหมูนะครับ เขาต้องคั่วเพราะกลิ่นดิบนี่มันเสี่ยงอันตรายนิดหน่อย ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งกระทะนะครับ นี่คือน้ำมัน น้ำมันที่เขาได้จากการคั่วกากหมูนะครับ เดี๋ยววิธีทำวันหน้าผมจะมาลงเพื่อพอนะครับ แต่ก่อนอื่น เหมือนเดิม ทุกๆคลิป เราต้องเติม ความอร่อยให้กับกับข้าวเขาก่อน มา มันฮ้อนแล้วพร้อมแล้วนะครับฟังเสียง ลาบหมู เมนูเมียมักลาบคั่ว กินเย้ายวนใจมากเลยตอนนี้ ตอนนี้อัน หมูก็ได้ลวนไฟไปแล้วก็อัน หายสว่าไปกำ <laughs> เดี๋ยวใครอยากทราบรายละเอียดการทำลาบหมูนี่เดี๋ยวผมจะลงให้ในคลิปหน้านะครับ สำหรับที่ผมทำขึ้นมานี่ผมไม่ได้อัน ทำเพื่อผลประโยชน์อันใดนะครับผมทำเพื่อความบันเทิง สำหรับความบันเทิงของผมนี่มันต้องมีดีกรีเท่านั้นนี่ <laughs> ตอนนี้เป็นเพจเด็กน้อยอร่อยแน่วันหน้าไทยเป็นเพจเมียดายังมาอยู่ <laughs> ตอนนี้ลาบหมูผมก็ได้ที่แล้วนะครับ ผมไปเอาจานกำเดียว มาครับนี่ ตอนนี้ผมก็ได้เบาไฟแล้วเรียบร้อย กำลังอร่อยขออนุญาตตักใส่จานก่อน เอาหนักไปได้ในมันจะเหนียว โอ้ย ค่อนได้ อ่ะ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ เครื่องเคียงมัน เสลียมน้ำปลาหวาน อ่ะแต่งจานพร้อมเลย เสลียมน้ำปลาหวานเอาสองข้างนะ คลิปสดคลิปสด เสร็จแล้วเราก็อุยเครื่องเคียงนะครับ ที่เราได้ทอดไปแล้ว ใส่นักหน่อย ที่เห็นผมใส่เสื้อแขนยาวทายนี่ใจอย่างนะครับ บ้านผมมันหนาวแล้ว <laughs> อุณหภูมิมันเริ่มเยอะแล้ว <laughs> ก่อนจากกันไป ขอจิ้มเป็นพิธีสักกำก่อน บกก่อน ขออนุญาตใจมือเนอะกินสองคนกับเมีย ฝากติดตามด้วยนะครับ ดึกหน่อยอร่อยแน่ ถ้าใครอยากก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมมีลงสูตรไว้ให้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ